ตัว
หืม
ตัวมีอะไรจะบอกเขานะ
เมื่อเช้านี้เขานั่งแต่งหน้าอยู่ใช่ไหมแล้วอะทีนี้เขาเห็นมดมันเดินตรงนั้นอะ
ที่มันชอบมาห้องเราอะนะ
เออมดเนี่ยนั่นๆตัวแดงๆ
เยอะๆ อ๋อตัวเล็กๆกันเหรอ
มันตัวเล็กเดียว เออมันมาเจาะอะไรไม่รู้
อืม
เขาเพิ่งเก็บห้องวันนี้เขาได้เห็น
แล้วตัวทำไง
ทีนี้เขาก็เลยเอาน้ำหวานมาหยอดไว้สามหยดพอมาดูอีกทีตอนเย็นนะไม่มีสักหยดไม่เหลือเลยแสดงว่ามันหอบเป็นกับรัง
หอมน้ำหวานนะ
เออ
น้ำหวานอันไหน อันที่เขาได้มาเหรอที่เขาสั่งมาเหรอ
อ๋อน้ำหวานฆ่ามด อืม
ตัวนี้นะ
เออ
แอนเบดนี่นะ
เออ
มันหามันเอาไปหมดทุกหยดเลยเหรอ
เออ
ไม่เหลือเลย
เออ
นั่นแหละ เดี๋ยวมันก็ยกลัง เพราะว่าตัวนี้นะมันจะเป็น
คือแบบมาดูกะว่าจะเข้ามาเช็ดออกมันไม่มีให้เช็ดแล้วมันหายหมดเลย
อืม อืม ตัวนี้มันเป็นเจลกำจัดมดไง ถ้ามดมันได้กินหรือมันมากิน มันจะเอากลับรังไปด้วย และมันจะไปให้เพื่อนฝูงอะไร มันก็ตามแต่เลยในรังกินด้วย แล้วมันก็จะยกรัง ตัวนี้เขาสั่งมาแค่ครั้งเดียวนะเขาแทบไม่ได้สั่งอีกเลย เพราะว่าเอาไว้จุดไหนมดมันก็จะหมดและไม่มีมาอีกเลย แทบไม่มีเลยแหละ ดีจริงนะ มันไม่เหลือให้ตัวเช็ดเลยใช่ไหมนะ
อืม
เออคุ้มไหมล่ะ ของเขาดีจริงๆครับ สำหรับท่านผู้ชมท่านไหนนะครับผมสนใจตัวนี้นะ เดี๋ยวผมขึ้นพิกัดตะกร้าไว้ให้ครับผม